คนนี้เป็นลูกสาวที่ดังทาง TikTok พี่น้องคงจะรู้จักดีครับถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมาพี่น้องรู้ทันทีเลยว่าเป็นไผ นะครับมาเยี่ยมบ้านลูกสาวก็อยากให้ลูกสาวขึ้นมาจ่อยน้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ขอเสียงตบมือ ต้อนรับลูกสาวพ่อวีคนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยครับ
นี่คือศิลปิน จากเมืองเพชรบูรณ์น้องยุยุวดีมอบความสุขให้พี่น้องในช่วงนี้
คือบอกคือไทยเลยแท้ เออ
เอาช่วงนี้ลุกขึ้นมาเตยมาฟอดมาบัวน้ำกันกับพี่น้องครับ
ลูกสาวพ่อวี
เสียงเขา ใจห้ำฮอนปวดร้ายสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องยังห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกการำเพอหาเหมือนว่าจะกลับมา ก่อนนะพี่น้องก่อนเด้อ มองดูฟ้าภูเขาใจดอกว่านักเตะตั้งขอกันหนึ่งตั้งเทิงหนึ่งไม่ฟังกันว่าวันไอ้ออกนักไว้ใจขึ้นมองลูกอีคอยมาซอยมาใหญ่แนมหาบางไอ้แนมใส่ก็บ่เห็น เป็นไหลแนมกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบเต็มลง คิดฮอดเด้หวนกอดใจมันจง แค่นวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดดวงใจ ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวทุกใจเด้ความรักมาลมหนาวย้อนผู้บ่าวที่มาใจดำไอ้ก็จำเลขของสัญญา น้ำ มาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยถ้าว่ามินซีรีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอยขอบคุณค่ะ ขออยากคอยเป็นลมปัญหาว่าจะบ่แหงปากเป็นเป็นสูงหรือไปอยู่สาวเดินทางไกลลูกหัวใจไหลทางนองลมที่ต้องดังมาบ่อยๆก็ละวันบ่อยๆใจห้อยละเวงเวทีแห่งห้องลมต้องหัวใจ อยู่ไหนน้องรอเพียงส่งลาตามน้องตามป่าตามดอนตามภูเขาตามผาเพียงหายขึ้นมาใจอ่อนมากอดหอมแก้มหอนหอนกอดหอมแก้มหอนหอนให้คนนอนอายเคยดอง ใส่อกต้นผู้ดังตามใส่อกต้นผู้ดังตามน้ำผู้งามตอนไอ้น้องตังเสียงเงินสักน้ำน้ำเยอะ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 น้องรอพี่เคยคนเก่าและสองน้ออยากให้พี่มาเป็นเพื่อนมาทางสีเมืองเดือสีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวทางอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ สดๆจังหวะนี้พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ว่าเสี่ยวไปเป็นนางเอกเป็นจะเป็นนางเอกได้บ่ ท่านเป็นจะเป็นได้ขอเสียงตบมือให้นางแน่ นางเอกศิลปินภูไทย ใจว่าข้าปานใดไปได้ว่าเดือนกลับบ้านซ้ำสิคุ้มไปน้ำมือนี่ล่ะ สดสดมาเร็วเอาสดสดสักบาทหนึ่งอย่างมากคนสวย ร้องสดสดให้เป็นฟังจังบาท ครับสดสดสักท่อนหนึ่งเพลงอะไรก็ได้เพลงช้า
เพลงช้าเหรอคะ ทุกคนอยากฟังเพลงอีหยังเนาะค่ะ
อยากฟังเพลงนี้อย่างนอก อยู่ในสมองเป็น200 300เพลงเป็นครูเพลงด้วยนะครับเนี่ยแต่งเพลงเป็นส่งครูสลาเลยบังไฟแสน
พอ หนูจำเนี่ยบ่ได้
จำเนี่ยว่าได้ เพลงอย่างที่เราให้พ่อฟังที่ไปสุด
ค่ะ
ออดิชั่น
เต้ย
ออดิชั่นออดิชั่น
ค่ะ ค่ะ
เพลงช้า
เอา เอาจากท่อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
โอเคโอเคโอเคลูก
กล่อมโลกเดียวได้ให้หาย ฉลองเสียงเพลงไปบนโลกกลม เพลงนี้ จงแทรกซ้อนสู่พฤก คงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วขุนเขา
สวด ก่อนซ่อนเสียงเนาะพี่น้องเนาะท่านได้ไปเป็นนักศิลปินได้คือสีหลาย คิด แล้วก็คิดแล้วก็ตัดสินใจ
ค่ะ
นะ โอเค ครับนี่คือคนเสียงดีครับพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำเอาไว้เพื่อมีโอกาสอาจจะได้เป็นนักเอกศิลปินไทยในอนาคตก็เป็นได้ขันพี่น้องอยากให้เราไปอยู่น้ำพอวี่ขอเสียงตบมือจักบาทนะครับ
หลายแท้
นางเอกเพชรบูรณ์
อยากให้ไปอยู่น้ำบักหลายนึงพ่อ
เนาะ
ครับ
ครับนะ สำหรับน้องยุวดีเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับมาจวดจ้าต่อจากเพลงหนึ่งแล้วเขาโชว์ต่อไปกันแล้วกัน นะครับพี่น้อง